เสียงจริงนะคะ น่ารักมากๆเลยร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ คุณกันคะเหนื่อยไหมคะ
ครับผมอ๋อขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะโอ้โหดิฉันก็เป็นแฟนคลับคุณคนหนึ่งนะคะเนี่ย
ขออนุญาตรับ
โอ้โห
สู้
แม่ยกเยอะมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
น่ารักจริงๆแฟนคลับนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณกันขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มางานนี้ทั้งที
โอ้โหมาอีกแล้วครับผม
อ่ะด้านนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับจริงๆแล้วพวก
แล้วไม่มีใครให้ไม่มีเลย
เรื่องสตางค์เนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับผมเก็บเอาไว้แบบว่า
ค่ะไม่จำเป็นเลยให้เชื่อดีไหมเนี่ย
แต่ก็ดีครับ
เขาบอกว่าขอคืน งั้นขอคืน
ให้แล้วห้ามคืนนะครับ
<laughs> ขอสัมภาษณ์คุณกันนะคะมางานนี้ทั้งทีมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับดีใจแล้วก็วันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากๆนะครับมีคนที่มา เดินชมโครงการบ้านต่างๆมากมายแล้วก็มีแฟนๆมาให้การต้อนรับมากมายเลยวันนี้ดีใจมีความสุขมากๆครับ
ใช่แล้วนะคะก็เห็นว่ามีลูกค้าเนี่ยกำลังจองบ้านเยอะเลยแล้วก็คุณกันบอกว่ากำลังมองหาบ้านอยู่มีคนอยู่ด้วยหรือยัง
ใช่ครับ อ๋อ
ต้องการแม่บ้านไหม
ก็ ยาวไปนิดนึงครับผมยาวไปนิดนึง
คิดนานมากเลย
มีคนอยู่แล้วครับก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่เราตั้งใจซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะอยู่แถวไหนคะจะได้แวะไปหาบ่อยๆ
นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ที่ดูไว้คือแถวอ่อนนุชครับแถวอ่อนนุช
อ่อนนุชนะคะอย่าลืมรีบจองนะคะ
ครับ
อ่ะ
ก็ถ้าจองตามก็เดี๋ยวจะขายแล้วนะครับผม
ให้คุณกันนะคะฝากผลงานหน่อยนึงนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรแล้วก็กำลังจะทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนจะได้ตามไปค่ะ
ครับ ครับก็ฝากผลงานกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครับผมกับกันแมนโชว์ นะครับที่จะมีขึ้นในวันที่
เยอะจริง
14-15 กันยายนนี้ซื้อบัตรหรือยัง
ๆรอบัตรฟรีค่ะรอบัตรฟรีเท่านั้นค่ะมีห้ากี่ใบ
ไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มีเหรอคะ
ครับ
ต้องมีตังค์เท่านั้นนะจองหรือยังจ๊ะ โอ้โหเต็มแล้วมั้งคะเนี่ย
ใกล้ครับใกล้แล้วยังไม่เต็มครับใครที่ยังไม่จองก็สามารถจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับผมนะฮะ
ใกล้แล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะเอาสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้คุณการฝากสำหรับลูกค้าที่มางานนี้นิดนึงค่ะกำลังมองหาบ้านอยู่คอนโดอยู่ค่ะ
ครับผมก็ฝากถึงลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านคอนโดนะครับที่อยากจะได้บ้านคอนโดที่ถูกใจหรือว่าราคาถูกที่นี่มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยแล้วก็ให้ดูทำเลต่างๆว่าเส้นทางไหนผ่านรถไฟฟ้าที่คุณสามารถสะดวกสบายในการทำงานได้หรือว่าฮวงจุ้ยต่างๆที่เป็นฮวงจุ้ยที่ส่งเสริมบ้านของคุณก็สามารถมาเลือกสรรกันได้ที่นี่ครับผมโครงการบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปี
โอ้โหน่ารักมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้คุณกันนภัทรด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะแต่ว่า